เคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่าเราสามารถเอา browny มาทำเป็นบล็อก minecraft ได้หรือเปล่า สวัสดีครับผม Teamsolostartv นะครับผมวันนี้เนี่ยผมมีคอนเทนต์เด็ดๆให้ทุกคนดูนะครับผมก็คือผมเนี่ยไปซื้อ browny อันนี้มานะครับผมซึ่ง browny อันนี้เนี่ยคือมันมีสีที่มันผมผมว่ามันเหมือนสีเหมือน minecraft เลยนะบล็อก minecraft อ่ะคือทุกคนดูดีๆนะว่าสีมันเหมือนบล็อก minecraft จริงๆนะผมและอันนี้ก็เป็นสีเขียวนะเหมือนบล็อก minecraft มากเลยทุกคนวันนี้ผมจะมาประกอบให้คนดูนะอย่างแรกเราไปทราบประวัติของ browny กันก่อนนะผม browny เนี่ยเกิดมาครั้งแรกนะครับผมที่รัฐรัสเซนนะน่าจะรัสเซนนะผมหรือว่าไม่ผิดไม่ถูกก็ขออภัยนะผมเกิดมาจากเอ่อพ่อครัวคนเขาจะทำขนมอบนะผมเขาอยากจะทำขนมอบนะแต่ว่าตอนที่เขาทำเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยเขาผสมแป้งอ่ะเขาผสมแป้งตอนแรกเขาก็ทำธรรมดาแหละแต่ว่าตอนเขามาดูทีหลังเนี่ยเขาผสมแป้งน้อยไปดูทุกคนแล้วมันก็เลยเอาแบบออกมาแบบมันแข็งๆประมาณนี้นะแล้วเขาก็เลยแบบทำเป็นสี่เหลี่ยมและสามารถใส่ในกล่องข้าวได้ชื่อที่มาของ
อำเขา
browny เนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าทำไมมันชื่อ browny คือมันเกิดจากผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่ในพศประมาณอ่าพันแปดมั้งพศประมาณพันแปดคือคนผู้หญิงคนนี้เขาชื่อบราวนี่แล้วประมาณเขาแบบว่าทำทำไอ้นี่แหละ browny เนี่ยคือส่วนผสมน่าจะคล้ายๆกันนะกับ browny นะผมคือเขาทำมานะแล้วแบบเขาทำแล้วแบบเฮ้ยรู้สึกว่าเขาใส่แบบแป้งฟูน้อยเกินไปอ่ะประมาณนั้นอ่ะทุกคนเขาก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงดีนะเขาก็เลยแบบเอาไปแบ่งให้ครอบครัวเขานะแล้วเขาก็น่าจะเรียกว่า browny มาถึงในปัจจุบันนะผมก็ประมาณนี้นะสำหรับประวัติของ browny นะผมโอเคเรามาเริ่มการทดลองกันเลยนะคืออย่างแรกเนี่ยคือผมซื้อบราวนี่มาสามอันนะทุกคนนี่หนึ่ง สอง สามและก็เป็น browny สีเขียวอีกหนึ่งอันนะผมก็สีน้ำตาลประมาณสิบบาทนะส่วนสีเขียวสิบสองบาทนะผมอย่างแรกเราก็จะแกะห่อบราวนี่กันก่อนนะผมก็ค่อยๆแกะนะประมาณนี้เราต้องแกะนะเราต้องแกะค่อยระวังนะผมคือบราวนี่เนี่ยมันมันแบบละลายง่ายมากนะผมประมาณนี้เลยนะหลังจากนั้นเราก็จะแกะที่สองนะผมทำเป็นชั้นๆนะเราทำเป็นชั้นๆนะผมแล้วอย่างนั้นเราจะหยิบขึ้นมาคือผมล้างมือแล้วนะทุกคนชั้นแรกแล้วครับผมท่านผู้ชมต่อไปชั้นที่สามได้แล้วต่อมาสีเขียวครับผมท่านผู้ชมสีเขียวนี่เป็นเหมือนกับหญ้า minecraft เลยนะคือคือคือตอนแรกทุกคนอาจจะไม่เห็นสีมันแต่เดี๋ยวผมให้ดูคือสีมันเหมือนบล็อก minecraft มากทุกคนดูคือแบบ texture ของมันเนี่ยคือแบบเหมือนมากดูดิทุกคนคือแบบเหมือนเหมือนแบบอันนั้นเลยอะทุกคนมาดูว้าวทุกคนดูนี่สิครับเราทำสำเร็จแล้วทุกคนต่อมาเราจะลองกินกันนะครับก็แล้วเราจะลองชิมกันเลยนะครับท่านผู้ชมทุกคนเราจะลองกินนะครับท่านผู้ชมกินสองชั้นก่อนนะ
เหมือนคนจีนเลย
อย่าเข้าปากของกัน
อร่อย
เป็นรสชาติที่ไม่เข้าใจ
เฮ้ยทุกคนอร่อยมากอร่อยมากทุกคนอร่อยมากคือแบบ
มา
อร่อยจริงๆแบบอร่อยอร่อยมากเลยอ่ะทุกคนคือแบบอร่อยมากเลยอ่ะทุกคนคือแบบ
แบ่งบ้างดิ
browny ที่แบบมันผสมกันชาเขียวชาเขียวกับช็อกโกแลตอ่ะอร่อยมากทุกคนดูดูดู อืม อร่อยจริงๆเลยอ่ะอืมอืมรอบอืม โอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ให้จบเพียงเท่านี้ครับผมใครชอบกดไลค์ชอบมากกด sub สำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับอย่าลืมไปทำ browny อย่างนี้กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันเย้
ขอละนะ
เฮ้ยเฮ้ย